ช่างหนึ่งจัดให้ไม่ว่าไกลแค่ไหนแค่มีใจรักสิ่งก็เรียกถึงบ้านรับซ่อมตรงรุ่นงานเนียนทุกด้านจะเครื่องจะไฟไม่เคยปล่อยผ่าน Nmax Aerox Lexi สายซิงก็มาเราเข้าใจปัญหาแก้ได้ทุกงานไล่ชุดข้างครบ service ก็หวานจบในอู่เดียวไม่ต้องวิ่งวนเรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานที่ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถจบถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานที่ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย อู่ช่างหนึ่งยินดี ช่างหนึ่งจัดให้
คันนี้รับมานะครับ ก็เบื้องต้น ลูกค้าบอกให้มาฟิตเครื่องใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้เคยฟิตแล้วนะครับ ไม่สบายใจนะครับ ซื้อรถ น่าจะเป็นมือสองนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ไมล์30,000 กว่าครับ ก็เดี๋ยวเราจัดการให้ครับ สภาพมานะครับ เป็นแบบนี้ครับ ฝามีรอย ประมาณนี้เลย แล้วก็ นี่ครับ เยิ้มๆ เยิ้มๆ แล้วก็แคมนะครับ มีรอยครับ เป็นตามดนะครับ นี่ครับ นี่ ตามหมดอยู่ แคมแต่งลูกค้านะอย่างอื่นก็ตามสภาพครับ คอลีดก็เดิมทุกอย่างก็มาแก้ใหม่หมด ประมาณนี้ครับ ก็ทำฝาเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็ ขยายคอลีดด้วยแล้วก็ นี่ครับ ทำเบ้าฝา มาดูครับ สวยๆนะครับ สวยๆเดี๋ยวเรามาดูรู เห็นนะ แล้วก็นี่ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ อยู่ประมาณนี้ครับ นะครับเสร็จแล้วครับ หลังจากที่เราทำฝาเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ วาล์วเดิมของลูกค้านะครับเรามาเช็ครั่วซึมนะครับถ้ารั่วเราก็ต้องทำการบดนะครับอันนี้ก็จะแจ้งลูกค้าให้ทราบนะครับ ไอเสียได้นะครับดูไอดี ไอดีรั่วนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็แจ้งลูกค้ามาเดี๋ยวอันนี้ก็ ต้องถอดแล้วก็บดวาล์วก่อนนะครับเพื่อไม่ให้รั่วซึมนะครับถ้าอาการรั่วซึมแล้วจะทำให้รถสตาร์ทติดยากนะครับเดี๋ยวก็ต้องถอดวาล์วบดใหม่นะครับอันนี้ไม่จำเป็นต้องเบิกนะครับเพราะว่าใบวาล์วยังใช้ได้อยู่นะครับ แจ้งลูกค้า เบื้องต้นนะครับคลิปนี้เราก็จะมาดูนะครับระหว่าง บ่าที่ยังไม่ได้บดนะครับ ซ้ายมือนะครับยังไม่ได้บดนะครับมันจะเงาๆนะครับอาจจะเป็นตามดเป็นคราบ ตะกอนหรือคราบเขม่าดำๆนะครับมันเลยทำให้มีวาล์วรั่วนะครับส่วนขวามือนะครับ ก็จะออกสีเทาๆนะครับสังเกตนะครับมันจะต่างกันนะครับ อันนี้คือบดแล้วนะครับแล้วมาดูใบวาล์วกันบ้างครับ สังเกตนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นบดแล้วนะครับ แก้ไขนะครับซ้ายมือเป็นของเดิมนะครับขวามือเป็น บดวาล์วแล้วนะครับ สังเกตนะครับจะคนละสีเหมือนตัวบ่านะครับ ดูเดี๋ยวเทียบกันให้ดู เห็นไหมครับ ซ้ายมือนะครับจะเป็นของเดิมลูกค้าจะเงาเงาทั้งบ่าทั้งใบ ขวามือจะบดแล้วนะครับจะออกด้านๆ ก็คือจะไม่รั่วแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราบดอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการเทสอีกรอบหนึ่งครับว่ารั่วซึมไหม อันนี้ก็คือเบื้องต้นครับ หลังจากที่เราแก้ใบวาล์วที่รั่วนะครับ ID นะครับที่รั่ว2ตัวนะเรามาเทสนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ อันนี้ก็เสร็จนะครับเดี๋ยวรอประกอบ ชุด เดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็เดี๋ยวรอประกอบชุดนี้ครับลูกปืนแคมกับแคมนะครับแล้วก็กระเดื่องนะครับ อันนี้ก็เห็นนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวล้างฝาก่อนครับ อันนี้เราก็แกะลูกปืนแคมใหม่นะครับก็เพิ่มเติมลูกปืนแคมตัวหนึ่งนะครับแล้วก็แคมใหม่นะครับ นี่ครับ อันนี้เบิกศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอัดนะครับ เราใช้เครื่องอัดนะครับเราไม่ได้ใช้ค้อนตอกนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เครื่องอัด ลูกปืนมัน โอเคครับ ลูกปืนจะไม่เสียหายนะครับเพราะการตอกกระแทกนะครับจะทำให้ลูกปืนแตกได้นะครับ เรามาดูครับ นี่ครับ เข้าเนียนๆครับนี่ครับ ไม่มีแตกครับนี่ ชุดแรกปกติอันนี้ก็แคมใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เราก็จะทำการประกอบนะครับ เราประกอบลูกปืนแคมกับแคมเข้าไปแล้วนะครับนี่เราก็ประกอบนะครับอันนี้ก็จะแจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะครับรถคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเคยแกะเครื่องมาแล้วนะครับให้สังเกตน็อตนะครับ เป็นน็อตก่อสร้างมาตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราทำการหาน็อต ดีๆให้ สัก2ตัวนะครับ เดี๋ยวหาน็อตก่อน แล้วก็ทำการประกอบเราก็ทำการซื้อน็อตมานะครับของเดิมครับ หัวเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว แล้วก็เป็นน็อตก่อสร้างมาตัวหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับเราทำการนี่ครับ จัดให้ใหม่สวยๆนี่ครับเหมือนเดิมเป๊ะ แล้วก็ ดีกว่าเดิม แข็งแรงกว่าครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับภาพลิ้นเดิมลูกค้านะครับ ส่องไม่มีรอยรั่วนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องลองล้างก่อนนะครับถึงจะบอกได้ว่ารั่วหรือไม่รั่วนะครับเดี๋ยวเราทำการล้างแล้วก็เช็คให้ครับว่ารั่วหรือไม่รั่วจะได้แจ้งลูกค้าครับหลังจากที่เราล้างแล้วครับเราก็มาเช็คแสงครับ ไม่มีใบรั่วนะครับก็ใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเราล้างอีกรอบนะครับ ไม่มีแฝงรั่วครับ เราทำการล้างเรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ได้เท่านี้ครับ เป็นชุดข้างของลูกค้านะครับชามก็ ประมาณนี้เลยไม่สามารถใช้ได้ แล้วก็ เบิกคลิปหลังเต่านะครับ แล้วก็หลังเต่าครับ ประมาณนี้ครับส่วนชุดนี้ เดี๋ยวลูกค้ากัดลายมาแล้วก็ มีคลัตช์คาร์บอนมาแล้วแล้วเดี๋ยวเรา ทำการล้างนะครับแล้วก็เบื้องต้นนะครับ กิฟนะครับนี่ครับกิฟหายนะครับทำให้รถออกตัวสั่นนะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้ครับในส่วนนี้ หลังจากที่เราถอดมาแล้วนะครับก็ กิฟตัวนี้นะครับหายไป2ตัวนะครับทำให้รถออกตัวกระชากแล้วก็สั่นได้นะครับแล้วก็ มาไล่ดูสปริงนะครับ สปริงก็ยังอยู่ ยังพอใช้ได้อยู่ครับ ชุดนี้ก็เดี๋ยวล้างอัดจาระบีใหม่ อันนี้ก็ฝุ่นในคาร์ดนะครับ คัดคาร์บอนมานะครับอันนี้ชุดนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับทั้งชาม ทั้งหลังเต่าคลิปหลังเต่านะครับชุดนี้ไม่ได้ใช้เลยใช้ชุดใหม่หมดเลย เบิกใหม่นะครับหลังเต่า แล้วก็คลิปหลังเต่าแล้วก็เม็ดชามนะครับเอาไปลงกลึงปรับองศาเรียบร้อยครับ ปรับองศาเรียบร้อยครับ เนียนๆนี่ก็ชุดนี้เดี๋ยวประกอบ อันนี้ก็ มีเพิ่มเติมนะครับฝั่งแม่เหล็กจานไฟนะครับ ซีลน้ำมันรั่วนะครับฝั่งนี้ครับต้องดูดแม่เหล็กจานไฟออกแล้วก็ล้างเปลี่ยนซีลนะครับอันนี้แจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ทำเครื่องกำลังไล่ประกอบ น่าจะเสร็จแล้วเหลือชุดนี้นะครับ เดี๋ยวต้องแก้ไขชุดนี้ด้วยไม่งั้น น้ำมันเครื่องจะหาย สภาพก็ประมาณนี้ครับถอดออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการ เอาแม่เหล็ก จานไฟเราทำการดูดออกมาแล้วนะครับเหลือมัดไฟนะครับแล้วก็ล้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลก็มารีวิวคันนี้นะครับก็คันนี้มีชุดข้างนะครับมีชามมีสปริงนะครับ แล้วก็ แก้ไขบางจุดในชุดข้างอีกนิดหน่อยนะครับเก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็คันนี้ทำเสื้อลูก60นะครับทำฝาทำ ปั๊มน้ำวนนะครับ หม้อน้ำมีเนียมนะครับแล้วก็ ล้างลิ้นเร่งให้ใหม่ครับตั้งรอบเดินเบาให้ใหม่นะครับ แล้วก็หัวฉีดนะครับ แล้วก็แคมนะครับอันนี้ครับ น้ำนิ่งๆนะ ก็ประมาณนี้ครับ ชามก็เป็นของที่ร้านนะครับท่อก็เป็นท่อมือสองผ่า นะครับ เป็นท่อแท้ผ่านะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดให้นะครับ ประมาณนี้ครับ จิบจิบครับ คันนี้ครับก็ส่งงานได้ครับเดี๋ยวเรามา ดูไฟเครื่องครับ ไฟเครื่องไม่มีค้างนะครับ รถคันนี้ลูกค้าไปทำกล่องหลอกมานะครับ นี้ก็มาทำฟิตเครื่องนะครับ กดสตาร์ทมือเดียวนะครับ ฟิตเครื่องใหม่เป็นลูก60นะครับ ไล่น้ำมัน 95นะครับแล้วก็มีชามสปริงแล้วก็มาเก็บรายละเอียด อีกนิดหน่อยครับเรื่องท่อก็ประมาณนี้ครับ ทำน้ำวนนะครับระบายความร้อนนะครับ ประมาณนี้นะ
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ NSZ Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ